สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคล้องมือนี้ก็สิมาต่อนกคือเก่าเลยครับพี่น้องเนี่ยไม้เก่านี่กับไม้อีกเรื่อยไปหันครับ มันมี สองกลุ่มคันล้มครับแต่ผมจะใส่ไม้นี่ก่อนครับไม้เก่าที่เคยเอาตัวนี้มาครับนกไม้มาฝึกที่พะเนียดผมรันนะครับ เอาพี่น้อง ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่พะเนียดกันมาเนี่ย มันนี่เราเป็น พะเนียดอาจารย์ทุนครับมาคือเขา นี่ครับ สวัสดี วัน ศุกร์ว่าไงศุกร์แต่ว่าผมหยุดครับ ผมหยุด ก็เลยไม่ไปวิ่งงานวันนี้พี่น้อง อ่ะเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้อันนี้แง่ว่าได้เลยพี่น้อง นะครับพี่น้องหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้ หมานอาจารย์คุณ จัดเรียบร้อยครับพี่น้อง ครั้งแรกครับ จัดเลยจัดเลย ครั้งแรกจัดเลยครับ โอ้จัดงามงามสวยงาม หมายเดิมครับหมายมา ครั้งแรกครับวันนี้ วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมครับอ่างก็ อ่างก็อยู่คือเก่าพี่น้องอ่าง บ่บ่เขามาครับอยู่ในบ้านคน เขามาครับ โอ้ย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  โอ้ย สวยงามครับพี่น้องสวยงาม อ่างก็ยังอยู่คือเก่า บักอ่าง โอ้ฝนก็ตกปล่อยๆพี่น้อง นกใหม่ครับเข้าพะเนียดครั้งที่ ที่ที่เก้าบ่เก้ากับสิบนะพี่น้อง อาจจะเก้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกยากฝนตก นี่ครับ ตัวผู้แน่นอนเขามาคู่โดดอยู่พี่น้องหาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ขนหางสิบสองเส้นครับ ขนหางสิบสองเส้น นี่ครับเดี๋ยวผมนับให้ไหมหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า เจ็ดเอาวันนี้ได้สิบสองวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเส้นอ่ะพี่น้องพี่นับเห็นเห็น หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเส้นครับผม นกขาคล้ายๆขากุ้งตายครับพี่น้อง นกขากุ้งตายกับเสียงกับประมาณนั้นแหละครับแต่ว่า มันคือตูด ไปเสียบเสียงห่างแต่แข็งอยู่พี่น้อง เอ้าพี่น้องคลิปนี้ผมก็ เสียงก็ตามในคลิปแหละครับพี่น้องก้อนนาน เนี่ยครับที่ผมปิดกล้องครับพี่น้อง เอ้าคลิปนี้ผมก็ขออนุญาต ไปใส่อีกไม้นึงข้างในครับเป็นสองกุกมีคารมครับเอ้าไปโดนกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เป็นไง